กราบสวัสดีชาว Dragon Nest Classic ทุกท่านนะครับผม Demon วันนี้เราอยู่กันในคอนเทนต์สปอย Patch ในอนาคตกันอีกครั้งหนึ่ง จากคลิปวิดีโอสปอย Patch 40 และ 50 ไปเมื่อนานมาแล้ว ถ้าทุกท่านได้อ่านคอมเมนต์ปักหมุดจากคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยจะรู้สาเหตุว่าทำไมผมถึงไม่ทำคลิปแนวนี้บ่อยๆ เพราะว่าเรื่องอนาคตของเกมนี้เนี่ยคาดเดายากมากๆ เรื่อง patch จากเซิร์ฟเวอร์จีน ตอนเข้าเซิร์ฟคลาสสิกเราจะปรับอะไรบ้าง จากจีนมีอะไรเข้าก่อนบ้าง แต่ผมก็อยากหาคอนเทนต์มาทำให้ทุกคนได้ดูอยู่ดีสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องอนาคตของ Paladin ตอนที่จะเป็นคลาส Crusader กับ Guardian แล้วเนี่ยยังอยากเล่นอยู่ไหม ผมเนี่ยได้ทำการนั่งไล่อ่านทั้งหมดแล้วนะครับใน patch note ของเซิร์ฟเวอร์จีนแบบแทบจะพลิกออกมาอ่านเป็นหนังสือหมดแล้วนะครับ ก็ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในคลิปวิดีโอนี้ก็มารับชมคอนเทนต์ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ได้เลย และอย่างหนึ่ง patch พวกนี้ผมไม่ได้มโนเองนะ อันนี้เอามาจากเซิร์ฟจีนนะครับ 1. เริ่มที่ Paladin Holy Relic และ Lightning Zap 2 สกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลทางด้านซ้ายของ Crusader หรือว่า Paladin สาย damage ถ้าใครเคยเล่น 4 เซิร์ฟเวอร์มาเนี่ย Holy Relic กับ Lightning Zap จะใช้ damage กายภาพกับเวทคู่กัน แต่ในปัจจุบันที่เราเล่นอยู่ของเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกเนี่ยเราจะมีแค่ damage เวทก็จะ buff damage กายภาพเข้ามานั่นเอง 2 สกิลนี้เพิ่ม damage กายภาพมาบอกเลยว่ามีผลเยอะมาก เพราะเราเนี่ยสเกลเวทเป็น Strength กับ Int ใช่ไหม เราก็มีกายภาพ base อยู่ดี เพราะว่าเราเป็น Cleric ทีนี้ base กายภาพเราเนี่ยจะได้ใช้ damage เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยเพิ่มไปอีก ก็คือ damage คูณ 2 ก็ว่าได้จากกายภาพแล้วก็เวทด้วย ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง 2 สกิลนี้จะไม่ได้ buff อะไรเลยไหม ก็เป็น buff ที่ค่อนข้างตื่นเต้นที่ผมเห็นครั้งแรกเป็น 2 สกิลที่อยากให้ buff ที่สุดแล้วสรุปก็คือ buff จริงๆด้วย ส่วน Guardian เนี่ยก็ยังมาใช้ 2 สกิลนี้ได้ เพราะว่ามี base damage กายภาพให้นั่นเอง ต่อมาเป็น Crusader ก็จะเป็น Judgment Power หรือว่าที่เราเรียกกันจุมเบชิม Judgment Power เนี่ยจะทำการเอาค่า Strength และค่า Int ของเราเนี่ยเพิ่ม Physical Damage กับ Magical Damage ตามค่า Strength Int ที่เรามีในตัว โดย patch ล่าสุดที่ปรับมาแล้วเนี่ยในณปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์จีน buff จาก 30% เป็น 40% และยังลด cooldown อีกจาก cooldown อยู่ที่ 85 วินาที ตอนนี้ก็จะเป็น 60 วินาทีแทน บอกเลยว่าจุบเบชิม buff มาค่อนข้างที่จะใช้ได้ถี่ขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นด้วยนั่นเอง และ Holy Relic ยังเป็น EX แรกของ Crusader อีกด้วย ก็จะเพิ่ม range การโดนสกิลและ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นตอนที่เป็น EX นั่นเอง ต่อมาค้อนยางที่โดนล้อกัน Judgment Hammer เป็นสกิลปาค้อนสำหรับ Part Crusader ก็จะเป็นปาค้อนไปข้างหน้าเนาะสมัยก่อนเนี่ยเบามากๆ แล้วก็หากินแทบไม่ได้เลยสำหรับสกิลนี้ แต่ณปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์จีนได้ทำการ buff กายภาพกับ damage เวทเปอร์เซ็นต์เพิ่มตอนที่ไล่ค้อนแล้วก็ตอนที่ค้อนโดนศัตรู โดยที่อันเก่าเป็น 60%นะครับ โดยกายภาพเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา 67% damage เวทเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมา 80% hit เนี่ยมันก็จะแรงมากๆตอนที่ค้อนหมุนไป แล้วก็มันโดนฮิตเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้น Overall Free Damage โดยรวมเนี่ยเพิ่ม damage ทั้งกายภาพและเวทเป็นเปอร์เซ็นต์รวมกัน 147%เลยทีเดียวสำหรับคนที่ล้อ Crusader ว่าค้อนยางนะครับ ก็ทำใจนิดนึงนะฮะ buff ขึ้นมาแล้ว <laughs> จากค้อนยางก็อาจจะเป็นค้อนเหล็กอะไรอย่างงี้ ต่อมาเป็น Guardian นั่นเอง ทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นแท้งอะเนาะ โดยเมื่อก่อน Justice Cast เนี่ยจะทำ damage ได้แค่อย่างเดียว ก็จะ buff Justice Cast มาเพื่อ Reduce Critical Resistance 30%ของศัตรูที่โดนไม่ว่าจะเป็นบอส มังกร ก็จะได้รับผลของ debuff นี้ 9 วินาทีเลยทีเดียว แล้วก็จากตอนแรก Justice Cast จะใช้ได้ทุกๆ 29 วินาที ตอนนี้จะเหลือ 18 วินาที ถ้าคำนวณกันดีๆแล้ว Guardian เนี่ยจะสามารถเจาะให้เพื่อนๆได้ถี่โดย cooldown จะรอ 9 วินาที อันนี้ยังไม่รวม suffix ที่เป็น wind ที่ลด Critical Resist เนี่ยมันไม่ทับกันนะทุกคน พอมันไม่ทับกันแปลว่าอะไรครับ Critical Resist มังกรจะมีเยอะแค่ไหน โดนลดไปเยอะขนาดนี้ ผมบอกได้เลยว่าคุณก็ต้องมีหน้าสั่นโดนคีรัวๆกันบ้าง ก็ต้องกดใช้บ่อยๆแล้ว ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆว่าคุณจะไม่กดแล้วนะครับ เพราะว่า Justice Cast เป็นอีกหนึ่ง skill ที่มีประโยชน์มากขึ้นสำหรับปาร์ตี้ 8 หรือว่าปาร์ตี้ 4 แน่นอน Auto Block X Effect เพิ่ม Bubble ขึ้นมา ผมจะเรียก stack ของ Guardian ว่า Bubble นะครับ ในทุกๆ stack มันก็จะเพิ่มค่า Strength กับ Int ขึ้นทีละ 3%จะเก็บได้มากสุด 10 เวลาติด Auto Block หรือว่าตอนที่เราไล่โล่สะท้อนลด damage หรือว่าจะเป็น Justice Cast เนี่ยก็จะได้ Bubble ให้สำหรับกด Guardian Force ด้วย โดย Guardian Force เนี่ยเป็น skill ที่ใช้ Bubble หรือ stack ของ Guardian จำนวนหนึ่งและทำ damage กายภาพรอบๆตัวเองพร้อมแจกโล่ให้เพื่อนแล้วก็ลด damage แต่เดี๋ยวไปอธิบายข้างล่างอีกทีหนึ่งว่า Guardian เนี่ยมันเก่งยังไงใน patch นี้รวมถึง Crusader ที่มัน buff มาเนี่ยมันจะดีขึ้นขนาดไหน ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง 2 กัน ก็มี stat ให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill ต่างๆ ของ Cleric class แรกของ Crusader ของ Guardian นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ damage average ให้ดูแล้วกันว่า skill ไหนมันจะรุนแรงบ้างในอนาคต ทุกท่านจะสังเกตได้ว่า skill damage ทุกอย่างค่อนข้างรุนแรงมากขึ้น ก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเหมือนเซิร์ฟไทยเป็นฝันร้ายว่าฉันเล่น Crusader แล้วฉันต้องเปลี่ยนคลาสแน่นอน เพราะว่า Crusader ไม่มีใครเอามันตกงานแน่นอนไปตี้นอกก็น่าจะโดนเตะอะไรอย่างงี้ ผม spoil ให้เลยแล้วกันว่าเซิร์ฟจีนทำ Guardian ของ Crusader มาได้ดีมากๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าคุณจะไม่มีประโยชน์ต่อตี้ผม confirm ให้เลย ในเรื่อง2เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงคลาสต่อไปของ Paladin กันต่อนะว่าอนาคตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง Crusader เนี่ยน่าเล่นไหมสำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมองว่าเท่าที่ buff มาเก่งกว่าเดิมเยอะมากนะ เรื่อง Divine Avatar ที่ยังไม่ได้ปรับก็ยังเพิ่มค่า stat Strength Int กันอยู่ทำให้การ combo Divine Avatar Judgment Power เนี่ยเป็น combo ที่เร่ง damage ได้ดีที่สุดสำหรับ Crusader ก็ว่าได้ Overall โดยรวมแล้วเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่8/10 แล้วกัน เพราะว่าอีก 2 คะแนนเนี่ยคุณจะต้องมีงบเยอะมากๆในการเล่น Crusader นั่นเอง โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมีแนวทาง skill Crusader Top Damage ผมจะพูดอันที่ damage แรงที่สุดไปน้อยที่สุดตามระดับที่เขาบอกแล้วกัน 1 Judgment Hammer ที่คนบอกกันว่าค้อนยางสำหรับคลาสสิกที่กำลังเข้าเนี่ยพี่คนจีนบอกมาว่าเป็นที่ 1 ของ damage เลยว่าแรงมากๆ ยังไงผมก็ยังให้ไอค้อนเนี่ยมันแรงที่ 1 เหมือนพี่จีนบอกนะ เพราะว่าเวลากดใช้ค้อนมันโดนหลายฮิตแล้วฮิตที่มันโดนอ่ะเปอร์เซ็นต์มันคูณเยอะเขาอาจจะไม่ได้โม้เราก็ได้ว่ามันเป็นที่1 damage จริงๆสำหรับเรื่องของค้อน Crusader นะ skill ลำดับที่ 2 คือ Goddess Relic X skill ปักเสา skill แรกของฝั่งซ้ายคลาส Paladin เลย ที่ผมพูดไปข้างต้นก็คือเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม range ในการโดน damage ของศัตรูนั่นเองสำหรับ patch 50 เนี่ย skill นี้แรงรองมาจากคอร์สเลย ใครดองเพจ skill ส้มรอเนี่ยผมบอกได้เลยว่า skill นี้หุ้นขึ้นแน่นอน skill ลำดับ 3 เป็น Electric Smite skill ที่หมุนตัวกลางอากาศทุบพื้นเป็นสายฟ้าทำ damage แรงที่สุดแล้วเท่าที่ Paladin จะทำได้ ไม่มีอะไรที่จะสู้พี่แกได้แน่นอน ก็ยังเป็น skill top damage ค่อนข้างดี ยิ่งถ้าเป็น X เข้ามาตอน patch 70เนี่ยก็จะแรงกว่านี้ด้วย 4 Lightning Zap skill ช็อตไฟฟ้าที่ทำ damage มีเจาะ แล้วก็อย่างที่เรารู้ก็คือมันโดน buff กายภาพมาก็ทำให้ Zap ติดอันดับรองลงมาจาก Smite แล้วนะ ใน patch 50เนี่ยเราก็ยังอัพ Zap เพิ่มได้อีก damage ก็จะยังแรงมากขึ้นนั่นเอง อันดับสุดท้ายเป็น Charge Bolt ไม่ใช่ว่ามันเบานะครับ เท่าที่ผมนั่งวิเคราะห์แล้วเนี่ย Charge Bolt เนี่ยแรงเหมือนเดิม DPS เนี่ยมันก็จะคงที่ของมันอยู่แล้ว แต่ว่า skill อื่นอ่ะมันแรงมากกว่า เพราะว่าโดน buff มาแล้วก็ stat เรามันเยอะขึ้น ทีนี้ Charge Bolt เนี่ยบอสตัวใหญ่อาจจะโดน 2 แฉกสำหรับคนที่ใช้เป็นเนี่ยอาจจะโดน 4 แฉกก็จะเป็นอีก skill หนึ่งที่ทำ damage ดีมากๆเลย ก็ damage พวกนี้ตามที่ผมบอกก็มีพี่จีนมาเล่นให้ดูเป็น Crusader บวก14 ลงดัน Archbishop ก็เรียกได้ว่าพี่แกคนนี้แบกทุกคนเลยในตี้นะครับ ผมก็จะแปะคลิปวิดีโอไว้ด้านล่างของ description ก็ไปหาดูกันได้ เป็นคลิปจากบิลลี่บิลลี่นั่นแหละ แต่ว่าคนจีนเขาเอามาลงใน YouTube ให้ดู ก็ในอนาคตเนี่ยเราก็ยังคาดเดาไม่ได้นะครับว่าเขาพูดความจริงไหม เพราะว่าเป็น 1 ความเห็นหรือว่า 1 คนที่บอกแล้วว่าเอ้ย skill นี้มันแรงนะ อาจจะต้องรอดูว่าคนอื่นเขาอาจจะบิวอย่างอื่นแล้วมันแรงกว่าก็ได้ เราก็ต้องรอดู patch ตอน 50 กัน ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังกันดีๆ มันจริงไม่จริงแค่ไหน เราก็ต้องรออนาคตอยู่ดีนะครับ ต่อมา Guardian ยังมีประโยชน์อยู่ไหม ผมเล่น Guardian ตั้งแต่ patch 60 ถึง patch 80 90 ของไทยเลยนะ การันตีเลยว่าคนเล่น Guardian เนี่ยสบายมากขึ้นนั่นเอง ไหนจะเรื่อง buff skill ฝั่งซ้ายเป็นกายภาพอีก ทีนี้ Guardian ก็ไม่ต้องแบบว่าลำบากลำบนในการลงรายวันแล้ว ก็จะใช้ฝั่งของ Crusader ได้ ไม่ว่าจะเป็น Smite Zap หรือว่าเสาเนี่ยเขาก็จะทำ damage กายภาพได้เช่นกันนั่นเอง แถมยังมี buff Static Cast ก็คือเจาะ crit resist 30%ไม่ว่าตัวอนาคตมันจะเป็น Green Dragon Black Dragon หรือว่า Desert Dragon ก็ตาม ถ้ายังมี Justice Cast ที่ช่วยเร่ง damage ตอนเพื่อนเพื่อน burst ยังไงก็เก่งมากๆสำหรับตี้มังกร และในอนาคตเนี่ยกว่า Guardian จะโดนแย่งงานก็ patch Awake เลยนะ อันที่จริงแล้วผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเนี้ยจะมี patch Awake ไหมหรือว่าอาจจะมี patch อื่นเป็นใหม่เลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องรอดูเรื่องอนาคตนะครับไม่มีใครรู้เรื่องอนาคตอยู่แล้ว เรื่องที่ 3 เราทำของในอนาคตยังไงดีสำหรับใครที่จะไปสาย Crusader เนี่ยปกติแล้วทุกคนจะทำค่า INT เน้นเวท แต่ว่าใน patch อนาคต 50 เนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนไปเล่นค่า Strength กับ INT แล้วก็ยังทำค่า cri เหมือนเดิมนะ Final ก็แล้วแต่กำลังคนว่าจะมีอาวุธแสงหรือว่าตามกำลังที่ไหวสำหรับเรื่องของ Final เพราะว่า Crusader เนี่ยแรงตามงบนะครับ และแน่นอนนะครับว่าผมเนี่ยเล่น Crusader เป็นหลักอยู่แล้ว ก็จะมารีวิวให้ดูทั้ง Crusader กับ Guardian เลย เล่นในงบที่ผมมีเนี่ยเล่นได้ประมาณไหน แล้วก็มีรีวิวให้ฟังว่ามันลำบากไหม แต่ในอนาคตเนี่ยมี plan ระยะยาวอยู่ว่าอาจจะเล่น Saint กับ Inquis ด้วย ก็จะเอามารีวิวเป็นช่องสาย Cleric เน้นเต็มตัวไปเลยอะไรประมาณนี้ ส่วน Guardian เนี่ยก็ยังเป็นแท้งเหมือนเดิมนะครับ เน้น Max HP เยอะขึ้น ค่าที่เหลือเนี่ยก็เน้นตามปกติครับ M Def Defense Crit Resist แล้วแต่ไหว ส่วนที่เหลือเนี่ยคุณก็จะมาลง P Attack ได้ เพราะว่าคุณต้องกด Justice Cast บ่อยๆ ก็การลง stat ของ Guardian ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ม่วงกันยาวๆเลย ถ้าคุณจะทำแค่ของม่วงดาวนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องทำสีแดงก็ได้ ถ้างบคุณไม่ไหว คุณก็ทำแค่ C 2 ดาว มันจะแรงกว่าเซตส้ม 50 แน่นอน แต่ก็นั่นแหละ คุณก็ต้องรอไปใส่ของ green อีกทีหนึ่งส่วนใครที่ขึ้นของแดงเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แรงที่สุดแล้วเป็น meta ของจีนตอนนี้ ก็คือใส่สีแดงทั้งตัวเลยไม่ว่าจะเป็นประดับชุดหรือว่าอาวุธ การทำ final เต็มเนี่ยไม่ได้มีผลมากกว่าการทำ stat ใส่ชุด C Dragon แดงแล้ว คือมันจะมี stat Strength G Int เป็น meta stack stat ยิ่ง stat เยอะมากเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งเยอะเท่านั้น เพราะ final เนี่ยยังดันไม่ได้ถึงเป้าหมายที่ควรจะเป็น แล้วก็ดันยังไม่คุ้มเท่าไหร่ stack stat เนี่ยเลยเป็น meta ในจีนอยู่ตอนนี้ เพราะว่าได้ damage เยอะสุดแล้วในเกมณปัจจุบันของ patch 50 ของจีนนั่นเอง เรื่อง meta จากที่ผมถามคนจีนมาเนี่ย ตอนนี้เราทำรอได้แค่สีม่วง เราก็รอไปใส่ขึ้นแดงอะไรก็ว่าไป ส่วนประดับเนี่ยแล้วแต่คนมีงบแล้วกัน แต่แน่นอนนะครับว่าชาว Paladin เราแล้วเนี่ยใส่ของม่วงทั้งตัวแน่นอนนะครับ ไหนๆเดี๋ยว Green Dragon ก็จะมาอีก ทุกคนก็ต้องรอเปลี่ยนของ green อีก ลง green อีกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่งบทุกท่านเลย ถ้าใครใส่ของม่วงอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณ EVO ขั้นต่ำนะ2ดาว ก็จะไม่ต้องไปใส่ของ 50 ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยของ patch 50 ก็คือของ Archbishop อะขั้นต่ำก็ทำ2ดาวไปครับข้าม patch ไป มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมด้วยวิดีโอสปอย patch อนาคตกันอีกครั้งก็แน่นอนว่าทั้งหมดเนี่ยที่ผมหาข้อมูลมาในวันนี้เป็นข้อมูลจากอนาคตเซิร์ฟจีนเนาะที่ยังไม่ได้มีการปรับเพิ่มหรือว่ายังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ SEA บ้านเราก็ขออนุญาตใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันดีๆ ว่าข้อมูลเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าผมอาจจะพูดได้ไม่ถูกต้องทั้งหมด ก็สามารถเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ครับผมจะตามไปอ่านทั้งหมดเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับชาว Paladin ไม่มากก็น้อย หรือหลายท่านเนี่ยอาจจะหลงเข้ามาดูที่ไม่ใช่ชาว Paladin ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผม Demon ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าหรือว่าไลฟ์หน้า สวัสดีครับ